สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะ มาพูดคุยถึงการก่อนเป็น biker ผมเคยเป็น driver มาก่อนนะ อันนี้ก็เป็นรถคันแรกที่ผมเล่นและทุ่ม ทุนในการทำ นี้เป็น รถ ดัสสันเซลิก สองหกศูนย์ ซี นะครับผม รถนี้น่าจะปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ สมัยก่อนก็เป็นรถก็ที่ใหญ่นะ อ่าที่แต่ก็นิยมเอามาทำเป็นแท็กซี่กัน ก็นี่เป็นรถคันคันรถยนต์คันแรกที่ผมปั้นมากับมือจากที่เป็นแบบอ่าไม่ถึงกับซากก็เกือบซากครับ ก็มีการเปลี่ยนอะไรต่างๆเนาะ ให้มาดูข้างในกัน ตอนนี้ก็จอดทิ้งไว้นานมาก โอเค นี่คือสภาพด้านใน สภาพก็ยังดีๆอยู่เลยนะ โอเคมาดูที่ตัว เรือนไมล์ เรือนไมล์นี้ผมก็เปลี่ยนมา อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นของคล้ายๆเรือนไมล์ของตัวสปอร์ต ถ้าตัวเดิมๆมันเนี่ยจะเป็นเรือนไมล์แบบสี่เหลี่ยม ซึ่งในตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะมีพวกตัว วัดรอบ อาร์ พี เอ็ม มี กิโลเมตร แล้วก็มีตัว indicator อะไรต่างๆ อันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นยกคอนโซลมาเลย ที่ได้มา นี่ก็สภาพจะเป็นเดิมๆอยู่พวกแอร์พวกอะไรต่างๆเนาะ เทปอะไร คือผมพยายามเก็บรักษาไว้ อันนี้นาฬิกาอ่ะฮะ คือโลโก้ยี่ห้อดัสสัน ส่วนนี้ก็พวงมาลัยนาดี้ มือสอง ผมประมูลมาจากญี่ปุ่นมา เป็นพร้อมขอ อันนี้ก็ไฟเลี้ยวต่างๆอันนี้ก็จะมีพวกอะไรต่างๆที่ของเป็นส่วนมากจะเป็นพวกตัวท็อปเนาะ ปรับกระจงกระจก เปิดถังฟูเอล มีไฟพามา อะไรประมาณนี้ ก็เกือบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คอนโซลบนท็อปจะมี อะไรต่างๆนานามากมายผมก็พยายามหาซื้อหาเก็บมา ซึ่งรุ่นนี้ที่ญี่ปุ่นก็ฮิตกันครับ มันจะเป็นแต่ตัวที่ญี่ปุ่นจะฮิตนะคือจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัว hardtop ก็คือจะไม่มีเสากลาง กระจกคือจะโล่งหมด แต่ถ้าเกิดขายในบ้านเราจะเป็นตัวซีดาน ซึ่งตัว hardtop ในบ้านเราเนี่ยจะหายากมาก นี่มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน นี่คือตัวเครื่องยนต์ก็เครื่องเดิมจะเป็นเครื่อง สองพันหกร้อย ซีซี หกสูบนะ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็น วี แปด ก็คือเครื่อง หนึ่ง ยู แซด แหละของ Toyota ก็วางใหม่มา เปลี่ยนใหม่ ตัวใบพงใบพัดทำใหม่ เกียร์ ปกติเครื่อง ยู แซด เนี่ยเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ speed แต่นี้ผมเปลี่ยนมาเป็น เกียร์ manual ห้า speed อ่าเป็นเกียร์ของโตโยต้ากันชนเปลี่ยนหัวหมูใหม่ได้ไหม ในส่วนของเบรกนะครับ ปั๊มสกายไลน์จาน สามหนึ่งห้า สาม ยู แซด ซ้ายขวา อันนี้ก็แปลงมา กัน ส่วนนี้เลยสั่งจากเยอรมัน กระจก อ่า อิตาลีแคลิฟอร์เนีย ฮิตมาก สั่งจากอเมริกาเอ้ยเยอรมันประมาณ สี่พัน กว่าบาท คู่หนึ่ง อ่าแล้วก็ชุดหลังนี่ เบรกหลังของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น หรือ อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไม่แน่ใจ แปลงเหมือนกัน ก็เฟืองท้ายนี่ก็ เป็นเต็ดสกายไลน์ไส้สกายไลน์ นี่ก็แปลงเปลี่ยนมา เหมือนกัน อันนี้ก็สภาพข้างใน ก็ถือว่าเดิมๆหมดเลยนะ ข้างนี้ถือว่ากว้าง กว้างมากมีไฟขอบประตู ฮะตรงนี้ก็ มีสวิตช์อะไรประมาณนี้ ถือว่าล้ำมากสมัยนั้นน่ะ ก็เกือบสามสิบสี่สิบปีแล้ว ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะมาบูรณะใหม่นะ สภาพดูแผงประตูอะไรคือกิ๊บมากอ่ะ ชิ้นนี้พยายาม ให้เหมือนเดิมที่สุด แต่สตาร์ทติดไหมนี่ ไม่ติดแบตไม่มี หาย ก็มานี่นะครับ รถผม driver